วงการลูกหนังอังกฤษกำลังเข้ายุคที่ว่าสวยเลือกได้หรือสาวงามต้องคู่กับเศรษฐี เพราะดูว่าฟุตบอลอังกฤษซึ่งเปรียบได้กับสาวสวยกำลังเป็นฝ่ายผู้เลือกหรือดึงดูดผู้เข้ามาครอบครองได้อย่างเป็นล่ำเป็นสัน และก็ชัดเจนว่าเศรษฐีหรือทุนจากเอเชียเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งที่เข้ากับยุคสมัยที่เศรษฐกิจเอเชียกำลังเป็นหมายเลขหนึ่งของโลกในตอนนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยตระกูลเกลเซอร์เจ้าของสโมสรแสดงเจตนาชัดเจนว่าจะนำหุ้นปีศาจแดงราว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ที่สิงคโปร์ซึ่งเป็นตลาดใหญ่อันดับสองของเอเชียโดยเล็งว่าแฟนบอลปีศาจแดงในทวีปเอเชียซึ่งมีเกือบ สองร้อย ล้านคนหรือประมาณเกือบ สองในสาม ของแฟนแมนยูทั่วโลกจะไม่ลังเลในโอกาสที่จะเป็นผู้ถือหุ้นหรือเจ้าของทีมที่ตนรักซึ่งประเมินไว้ว่าเกลเซอร์จะได้ทุนไปปลดหนี้ที่กู้มาซื้อสโมสรเมื่อ หก ปีก่อน ราว หกร้อย ล้านปอนด์หรือราว สามหมื่น ล้านบาท แถมเศรษฐีหัวใสสหรัฐยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปด้วย นักวิเคราะห์อังกฤษคาดการณ์ว่าเคสของแมนยูจะเป็นตัวนำร่องให้สโมสรอื่นๆในอังกฤษยกย้ายถ่ายเทหุ้นของตนเองเข้ามาสู่ตลาดหุ้นในเอเชียเพิ่มขึ้นในอนาคตด้วย ในส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อนร่วมเมือง ชิคมันซูเจ้าของทีมชาวเอเชียก็ตั้งเป้านำทีมเรือใบเป็นอันดับหนึ่งของโลกให้เร็วที่สุด หนึ่งในกลไกขับเคลื่อนก็คือระดมเงินทุนทุกวิถีทาง ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการขายชื่อสนามให้เอติฮัดแอร์เวย์สซึ่งซิตี้ได้เงินเพิ่มสมใจอีก สี่ร้อย ล้านปอนด์หรือราว สองหมื่น ล้านบาท ส่วนเจ้าของทีมชาวเอเชียคนล่าสุดโทนี่เฟอร์นันเดสมหาเศรษฐีชาวมาเลเซียวัย สี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของสายการบินแอร์เอเชียและเจ้าของทีม เอฟ วัน Lotus เข้าครอบครองทีม Queen's Park Rangers น้องใหม่พรีเมียร์ลีกแล้วโดยการถือครองหุ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นของตระกูลมิททานชาวอินเดีย โดยเฟอร์ นันเดสเทค
Grew up down the road in Uxbridge Road.
โอเวอร์คิว พีอาร์ ต่อจากเบอร์ นี่แอคเคิลส
Uh, my first football game was actually
โตนและฟลาวิโอ บริอาตอเร่
live,
สองหัวเรือ
uh, Lofridge, uh,
ใหญ่ เอฟวัน ซึ่งเป็นคนในวงการความเร็วเหมือนกัน
Loftus Road.
ว่ากันว่าเศรษฐีอันดับ สิบเก้า ของมาเลเซียรายนี้ จะใช้วิธีการบริหารผ่านสื่อสังคมออนไลน์ Facebook และ Twitter เพื่อ
I don't want to put a figure because I don't really know the figure.
ให้แฟนบอล
Let's see what it comes out to, but
Queen's Park รู้สึกใกล้ ชิดและ
we're committed to try and raise
มีส่วนร่วมกับทีมรักของตนมากขึ้น รายต่อมาคาสันหยางมหาเศรษฐีชาวฮ่องกงเจ้าของทีมเบอร์มิ งแฮม
It's good to see you here. You look obviously very happy to be here.
แม้ตัวยังถูกคุมขังอยู่ในฮ่องกงในข้อหา
How does it feel to be now the owner of Birmingham City?
ฟอกเงินแต่เขา ได้ผ่องถ่ายอำนาจการบริหารให้กับบุตรชาย
Uh,
วัยสิบเก้า
feels very good.
ปี สืบทอดตำแหน่งในสโมสรเดอะบลูต่อไป ส่วนแนวทางคดีความการสืบสวนและการตัดสินของศาลซึ่งอาจมีโทษสูงสุดถึงขั้นขายทอดตลาดเบอร์มิงแฮมก็เป็นเรื่องของอนาคต ด้านทีมสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ของ King Power Group และตระกูลรักศรีอักษร แม้จะออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ลีกแชมเปี้ยนชิพไม่ดีนัก แต่เลสเตอร์ที่มีน้ำเลี้ยงดีและมีสเวนโกรันอิลิกสันเป็นกุนซือ ก็ถูกยกให้เป็นบิ๊กทรีซึ่งมีโอกาสก้าวขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า
Well, for the fans, it's an exciting
ก่อนหน้านี้ไรอัน ร็อบสันอดีตโค้ชทีมชาติไทยเป็นคนหนึ่งที่เห็นช่องในการทำธุรกิจ พร้อมแนะกลยุทธ์ซิกแซกให้กลุ่มทุนจากเอเชีย ซื้อทีมฟุตบอลในอังกฤษเพื่อทำกำไร แต่คลิปเช้านั้นก็ทำให้ร็อบโบถูกปลดจากทูตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในที่สุด ภาพใหญ่การครอบครองสโมสรฟุตบอลในอังกฤษของทุนจากเอเชีย ถึงวันนี้ยังถูกมองเสมือนเหรียญสองด้าน อีกซีกหนึ่งเหมือนชะตากรรมของคาสันยาง และการเข้าซื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรแบบมีเงื่อนงำ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นการกระทำด้วยใจรักจากคนรวย ที่ชื่นชอบฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจ โดยไม่มีวาระซ่อนเร้น